เข้าสู่ enjoy movie J นะครับผม สปอยเบาๆครับ ไม่ลึกมาก ไม่ลึกมาก บอกเลยไม่ลึกมาก เอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้ไปดูกันในโรงนะครับ หรืออาจจะลง Disney Plus แต่ผมก็ไม่รู้ว่าช่วงไหนนะที่เขาจะลง เพราะว่าหนังเพิ่งเข้าโรงด้วย และจะบอกว่า มาเวล Studio นี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับ คือเลือกนักแสดงได้ ได้ดีอีกแล้วอ่ะ คือเลือกนักแสดงมาแต่ละคนนี่คือแบบเข้าถึงบทดีดีตลอดเลย ไม่เคย ผมไม่เคยตินักแสดงของเขาเลยนะ ว่าแบบคนนี้แม่งไม่เหมาะ คนนี้แม่งน่าจะเป็นคนนู้นคนนั้น คือแกเลือกมาแต่ละคนคือแบบคือ match อะ match กับบทอะโอ้โห ใช้คำว่ายอมเลยครับ คือแสดงดีมากเลย เข้ากับบทมาก โอเค เข้าสู่เนื้อหาการสปอยเบาเราดีกว่านะครับผม ก็มาถึงก็เนื้อเรื่องนี่จะทำนองว่าโชว์ความโหดของพ่อก่อน ว่าพ่อนี่กระหายสงคราม มีพลังวงแหวนและเป็นกำไล ด้านละสี่ปล่อยพลัง ปุ้งปัง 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 โอ้โห อะไรแบบ ผมดูแบบไอตอนแรกแม่งมา ถืออีดงอีดาบทนงธนู ใครจะไปเอาอยู่ ไอ้ห่า ไอ้เหี้ยตายห่าหมดเถอะ ยอมเถอะเงี้ย เจองี้ยอมเลยแบบธงขาวธงขาวไอ้เหี้ยใครจะไปสู้ได้ แม่งอย่างโกงเลย มีบาลงบาเลียด้วยนะ แม่งวงแหวนแม่งคือพลังโหดมาก โอ้โห แล้วแกก็บ้าคลั่งอำนาจจนได้ครองไปทั่วเลยนะ ได้ครองไปหมดเลยนะ แบบทุกอย่างอยู่ในมือแกหมดแบบ แกแม่งแบบคือสุดยอดของสุดยอด ไม่มีใครล้มกูลงแบบ จนแม่งแบบเหมือนเหมือนแม่งเบื่อ เบื่อแบบ ก็ชนะหมดแล้ว จนกระทั่งขับรถนะ แกขับรถเล่น แม่งหลงเข้าไปในป่า ป่านี่ก็แม่งแบบมีแบบไม้ไผ่เขียวๆซ้ายขวาเต็มเลย คือฉากตรงเนี้ย ผมโคตรชอบเลย ฉากแม่งสวยตรงเนี้ยคือ location สวยดีนะซีจงจี ซี จี เขาทำมาดีมากเลย พอผมเห็นไม้ไผ่ซ้ายขวาสองข้างพร้อมกันเนี่ย ไอ้เหี้ยใจแรกผมนึกเลยนะ ไอ้สัตว์ จะมีมีดบินมาปะเนี่ย <laughs> นึกถึงมีดบินเลยครับ ไอ้ชุดเขียวที่มีดบินปาปักหลังตอนท้ายเรื่องของเขา นึกถึงมีดบินเลยคือตกใจเลยในใจไอ้เหี้ยเป็นจักรวาลเดียวกันป่ะวะเนี่ย มีหนังจีนอยู่ในเอเชียป่ะวะ มีมีดบินโผล่มานี่ฮาเลยนะ ฉากแม่งคล้ายกันเลย โอ้โห ก็พอหลงเข้าไปในป่าแล้วก็มันเหมือนแบบเหมือนเป็นกับดักกันนะ เหมือนแบบเป็นเส้นทางที่แบบว่าไม่มีใครสามารถทะลุเข้าไปได้ มันจะไปโผล่ในอะไรก็ไม่รู้อ่ะ จนกระทั่งแม่ง ไอ้ตัวไอ้ตัวพ่อนี่แม่งก็บุกเข้าไป เดินเข้าไปจนไปเจอตัวแม่ ต่อสู้ฉาก slow motion ต่อสู้อย่างก็เต้นรำรักกันเลย แต่เขาต่อสู้กันใช้กำลังภายในต่อสู้กัน แต่ตัวพ่อก็จะขี้โกงใช้พลังเวทอะไรของเขาตลอดเลย ตัวแม่ก็หมุนไปหมุนมาหว่านเสน่ห์เรียบร้อย ลูกสอง <laughs> จัดไปเดี๋ยวลูกสองเรียบร้อยอย่างเงี้ย โอ้โห ก็ร้ายอยู่ร้ายอยู่นะครับ ตัวพ่อนี่ก็ถือว่าไม่เบาไม่เบานะ <laughs> หลังจากนั้นหนังมันก็จะตัดมาที่ตัวลูกเนาะ ตัวลูกคนโตก่อนก็คือเป็นผู้ชาย ตัดมาเขาได้มาใช้ชีวิตอยู่ในเมือง นู่นนี่นั่นมีเพื่อนรับเป็นทำงานเด็กจอดรถทั่วไป แล้วก็มีเพื่อนชาวเอเชียอีกคนนึงด้วยนะ ผู้หญิงคนนี้ผมชอบคนพากย์เสียงมากเลย คนไทยเราเนี่ย คนที่พากย์เสียงตัวละครตัวเนี้ย แม่งพากย์ผมรู้สึกว่าเสียงแม่งมีเสน่ห์แบบ พาให้อยากรู้จักตัวละครตัวนี้มากขึ้นนะ ใจผมนี่กะแบบเออขอให้แม่งมีพลังนี่อะไรสักอย่างนี่จะเซอร์ไพรส์กูมากเลย แต่ไม่มีนะก็คือคนธรรมดานี่แหละ ก็การต่อสู้ฉากแรกที่ได้เห็นของพระเอกที่เป็นมาหน้าใหม่ของมาเวลเลยนะ ชาวเอเชียของพระเอกคนนี้ ฉากต่อสู้ในบนรถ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 โดยสารนี่แหละ จะมาชิงสร้อยอะไรก็ไม่รู้นะ จะมาชิงสร้อย โอ้โห สู้กันสนุกมาก ดาบฟัดเหวี่ยงไปฟัดเหวี่ยงมา จังหวะที่ปรากฏตัวโกงที่รู้สึกว่าตัวโกงตัวเนี้ยเหมือนจะเป็นตัวประกอบนะ แต่คือผมรู้สึกว่าแม่งมีบทบาทในหนังด้วยแบบคือเราเห็นหน้าบ่อยอ่ะ ผมเห็นหน้ามันบ่อยในหนังอ่ะ ไอตัวที่แขนกุดแล้วมีอีดาบโผล่มา คือเห็นบ่อยมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ตัวรองหรือตัวประกอบ แต่โผล่บ่อยมาก ก็เลยแบบผมก็เลยแบบเออ ตัวเนี้ยแม่งแสดงดีเหมือนกันนะ สีนงสีหน้าเขา acting เขาสุดยอดเลย คือแบบ ก็เท่ผมเท่นะตัวโกงที่แบบเราจะไม่ค่อยจดจำ แต่ตัวเนี้ยผมจดจำเลยนะ แบบแกก็ดีอะแสดงดีอะใช้คำว่าดีมาก ก็สุดท้ายก็ก็โดนชิงสร้อยสร้อยไปเนาะ ไอตัวพี่ก็เป็นห่วงน้องเพราะน้องก็มีสร้อย เพราะว่าพ่อรู้เลยว่าพ่อเป็นคนสั่งมา ไอตัวพี่ก็บุกไปหาน้องเลย ตามหาน้องจนแม่งไปมีสนามการประลอง ไอ้ห่า คือเราเห็นในตัวอย่างนะ แต่ผมเห็นไม่ชัด คือผมไม่ศึกษาก่อนที่จะไปดูเลยเรื่องนี้ผมพูดเลย ผมไม่ได้ศึกษา คือผมต้องการใช้คำว่า ผมต้องการว่าเรื่องนี้จะเซอร์ไพรส์ผมได้แค่ไหน ผมไม่ศึกษาไม่ดูไม่อะไรทั้งนั้น ไปดูแม่งดิบๆเลย ดูแค่ตัวอย่างสองตัวอย่างเดียวด้วย ตัวอย่างหนึ่งก็ดูผ่านๆไม่ได้ดูลึกด้วย แล้วแม่งอยากรู้คำว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยคำว่าเซอร์ไพรส์เนี่ย โอ้โห ก็เซอร์ไพรส์นะ เห็นว่องด้วยมั้ง เห็นว่องใช้คาถาเวทด้วยนะ ต่อสู้กับตัวโกงของ Incredible Hulk ไอตัวทหารที่ฉีดยาแล้วกลาย แล้วคือ คือเห็นแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย แล้วก็มาโผล่เรื่องนี้ที่ได้เห็น แล้วว่องนี่ก็เหมือนเหมือนมีบทบาทเยอะนะ พักหลังนี่แบบไปแจมกันหนังเรื่องนู้นเรื่องนี้ ฉากท้ายๆอะไรนิดๆหน่อยเริ่มเริ่มแล้วนะว่องว่องเอาใหญ่แล้วนะว่อง พระเอก ชางฉี ได้ลงต่อสู้ในลานประลองของที่นั่น เจอใครอ่ะ ก็งงเจอใครวะ ไอตัวผู้หญิงมาเราเราก็ไม่รู้เป็นใครโผล่มา อ้าวไอ้แค่น้องมัน สู้กับน้อง แต่ตัวพี่อ่ะเหมือนจะเก่งกว่าน้องนะ แต่คือไม่อยากทำปล่อยให้น้องชนะไป หลังจากนั้นก็มาคุยกันสารทุกข์สุขดิบว่าทำไมพี่ถึงทิ้งฉันไปเป็นปมในใจนะ หนังมันก็จะผูกผูกเรื่องปมในใจพี่กับน้อง จนกระทั่งพ่อบุกมา ส่งลูกน้องมาต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้เนี่ยเป็นฉากไอ้ตรงที่อยู่ตรงกระจก โอ้โหต้องบอกว่าฉากนี้สนุกมากเลยคือแบบเห็นความสามารถของนักแสดงชายคนนี้เลยว่าแบบ โอ้โห มีแวว มีแวว แต่คือผมมองเลยนะชาวเอเชียคนนี้ที่เข้าสู่วงการมาเวลเนี่ย ผมโคตรอยากเห็นแกบวกกับคลินต์บาร์ตันฮอกอายมากเลย แบบไอ้เชี่ยมือเปล่าพอกันนะแบบน่ากลัวจะมันว่ะ น่ากลัวจะมันถ้าสองคนนี้บวกกันน่ากลัวจะมันว่ะ อยากรู้กันใครจะชนะ <laughs> เออ มีไอ้ตัวหน้าขาวด้วย ไอ้ตัวหน้าขาวเนี่ย มาสู้กับพระเอกนะ ได้ได้แป๊บเดียวแล้วพ่อพระเอกก็บุกมา แล้วก็สุดท้ายก็โดนจับกันยกแก๊ง ยกแก๊งยกเคล้าเขาเรียกว่ายกเคล้า <laughs> ก็กลับไปที่บ้านพ่อไปอยู่ในฐาน เออ นี่ผมลืมบอก พ่อเขาคือแมนแมนดารินนะ ที่แบบที่เรียกกันแมนดารินตั้งแต่ไอรอนแมนสามมาเป็นตัวโกง นี่คือตัวจริงนะ แต่ในไอรอนแมนสามมันแบบมันแต่งขึ้นมาแบบมันสมมุติไง แต่ดันไปโดนชื่อแกเขา แกตามมาเช็คบิลไอ้คนที่ แสดงเป็นตัวปลอมแมนดารินตอนอยู่ในคุก แกตามไปบุก แล้วก็เอากลับมาเพื่อที่จะฆ่า แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเสือกแสดงดีไง ไอ้พวกแมนดารินก็ชอบ พวกพวกพ่อพ่อพ่อพระเอกก็ชอบ ก็เลยไว้ชีวิตให้ให้อยู่นี่ กินฟรีอยู่ฟรี สบายเลยนะมึง <laughs> สบายอยู่ในคุกอีกก็ <laughs> พ่อก็บอกว่าเนี่ยมันมีเส้นทางลับที่จะบุกไปบ้านแม่ คือเขาได้ยินเสียงแม่ พ่อได้ยินเสียงแม่มากระซิบข้างหู ที่ที่แก้ม ที่รัก มาช่วยฉันหน่อยสิ ฉันถูกขังอยู่อ้าวโอ้โหอีตัวพ่อขนลุกสู้เลยอื้อหือ อย่างนี้ต้องไปช่วยแล้ว <laughs> ตัวพ่อบอกอย่างนี้ต้องไปช่วยแล้วล่ะ ปล่อยให้อยู่ในนั้นนานไม่ได้พ่อคิดถึงนะ แต่คือแม่เขาตายไปแล้วนะครับ ตายเพราะกะไอ้อดีตอดีตเก่าของพ่อมาตามมาตามล้างแค้น ตัวแม่ตาย แต่มันก็มีอีกฉากนะที่พ่อแม่งพาพระเอกตอนเด็กไปบุกบุกหาไอ้พวกที่ฆ่าฆ่าแม่ แต่ไม่เจอตัวเจอแต่ลูกน้องที่แม่งพ่อโชว์ skill พลังแบบ โอ้โหไอ้เหี้ยคือตอนเดินมามาจอห์นวิกจัดแบบเดินมาแล้วมีจับแขนลูกมา แล้วปล่อยแขนลูกก็เดินไปใส่ทั้งโต๊ะเลยแบบโอ้โห ไอ้เหี้ยยังเถื่อน ตัดเข้ามานะกลับเข้ามานะครับผม ก็มันจะมีเส้นทางเนี่ยไปบ้านแม่ และไอ้ประตูนรกอะไรเนี่ยมันอยู่หลังบ้านเขาเลย ว่าแบบแม่เนี่ยวิญญาณแม่อยู่ขังในนี้ หรือตัวแม่เนี่ยความเชื่อที่พ่อเขาได้ยินนะ มีแม่อยู่ในนั้นเขาต้องไปปลดปล่อยเอาแม่ออกมาแม่โดนขังอยู่ ไอ้ตัวพ่อก็จะไปให้ได้ คนในสำนักก็ทำตามแกหมดคือลูกพี่ลูกพี่สั่งอะไรผมไป ก็ไปกันหมดไอ้เราก็งง ไปง่ายอย่างวะ มันน่าจะมีเหตุผลอะไรเยอะๆแค่เหตุผลแค่ไปตามเมียกลับนี่นะแล้วต้องตายกันตั้งเยอะแยะลูกชงลูกศิษย์ไม่ไม่นึกถึงใจลูกศิษย์เลยเหรอวะอันนี้คือที่ผมตังหงิดตังหงิดนะว่า อะไรวะเนี่ยแบบน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะแบบน่าจะสร้างปมความแค้นแต่มันก็มีปมความแค้นนะคือหมู่บ้านนั้นเขาไม่ยอมรับในตัวพ่อคือไล่พ่อออกไปตอนที่พ่อเขาอยู่กับแม่ แม่เขาก็เลยแบบหนีออกมาไงหนีออกมาอยู่กับพ่อไงอ่าประมาณนั้นก็มาพูดถึงเรื่องเส้นทางต่อนะครับไอ้เส้นทางไอ้ต้นไม้เขียวๆไม้ไผ่ ที่เต็มเลยนะคือมันเหมือนเป็นเขาวงกตอ่ะคือไม่มีใครมั่วซั่วเข้าไปได้ถ้าถ้าไม่รู้เส้นทางคือเข้าไปก็ โดนต้นไม้หนีบตายหมดไอ้ห่าต้นไม้โคตรโหดต้นไม้ไม้ไผ่เหี้ยโหดจัดเลยอ่ะ ก็สุดท้ายพ่อก็บอกว่าเนี่ยมันจะมีเส้นทางปีหนึ่งจะเปิดหนึ่งครั้งนะเป็นวันเชงเม้ง <laughs> วันเชงเม้งปีหนึ่งเปิดหนึ่งครั้งว่าผมได้ยินไม่ผิดนะได้ยินพูดอย่างนี้เลยวันเชงเม้งเปิดปีละครั้งเราเหี้ยตลกเลยว่ะ <laughs> วันเชงเม้งเปิดปีละครั้งก็เนี่ยอีกประมาณสามวันถึงไปตามลูกๆกลับมาเพื่อที่จะไปแต่ลูกเขาไม่เขาฟังแล้วเขาเหตุผลมันมันไม่คือไง ไอตัวพ่อก็เลยสั่งเลยเอ้ย เอาไปขังทั้งคู่เลยเอาลูกชายลูกสาวให้ลูกน้องเอาไปขัง พอตอนเอาไปขังเนี่ยไอตัวพระเอกเนี่ยฉางชีเนี่ยแม่งหูแว่วได้ยินอะไรสักอย่างเดินเข้าไปดูไอ้ฮิตเย็ดชอดนั่นแหละเจอแมงดารินตัวปลอมยืนนั่งแอคยืนแอคนะ แล้วก็มีไอตัวตัวอะไรก็ไม่รู้นะตัวก็น่ารักดีนะแต่มันมันไม่มีหน้ามันมีปีกแล้วนะไม่รู้บินได้เปล่า <laughs> เห็นกระตุกกระตักกระตุกกระตัก แล้วก็สื่อสารกันแบบคุยกันจนกระทั่งแบบว่าไอไอตัวเล็กๆเนี่ย คือเคยอยู่ในหมู่บ้านแม่มาก่อนแล้วจะ นำทางให้ นำทางตัวพระเอกกับนางเอก ไปหมู่บ้านนั้นอ่าคือที่จะไปก่อนพ่ออ่าไปก่อนพ่อ ก็ไปกันแต่ไอตัวนั้นเขาดันบอกมาว่ามีโอกาส สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จะไปถึงถ้าเกิดจำทางไม่ผิดบอกโอกาส สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรวะเนี่ยแบบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่มึงไปตายปะเนี่ยถามจริงไปตายปะเนี่ยถ้าไปตายอะหนังจบเลยนะเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วนะ จะจบง่ายเลยนะ ก็เดินทางกันไป อะไรนะ ก็คุยเรื่องคือขับรถไปอยู่อยู่หน้าทางเข้าแล้วในป่าเนี่ยคุยกันจนแบบพระเอกแม่งถามแบบนี่เราจะคุยกันอย่างนี้อีกนานไหมเนี่ยแบบเมื่อไหร่จะเข้าไปสักทีนะฮะ ไอ้แมงดารินตัวปลอมบอกใจเย็นเด้ไอ้ตัวนำทางมันยังไม่บอกเลยว่าให้ไปหรือยัง มันก็เป็นแบบเป็นมุกฮาๆที่เขาหยอดใส่มานะมาเวลนี่คือใช้มุกฮาได้ได้ดีตลอดเลยผมชอบนะผมชอบมาก ก็ได้เวลาบุกป่าครับ บุกเข้าไปในป่าตะลุยตะลุยไอ้นี่ก็บอกเลี้ยวขวานับหนึ่งถึงสามเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลยนู่นโอ้โห ผมลุ้นนะผมลุ้นนะฉากเนี้ยคือแบบสนุกอ่ะเพราะว่าข้างทางมันบีบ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 มา ก็พอทะลุออกไปเนี่ยเรียบร้อยถึงหมู่บ้านแม่แล้วคือปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยทุกคนไม่มีใครบาดเจ็บ พอมาถึงหมู่บ้านแม่ไอตัวป้ามั้งก็มาเนี่ยเออเธอเป็นหลานฉันนะฉันเป็นป้าเธอเออก็มาคุยกันพาไปไหว้แม่ แล้วก็มีเวลาฝึกด้วยนะเพราะว่ามันอีกสามวันไงอีกสามวันพ่อพ่อถึงจะบุกมามีเวลาฝึกฝนไอตัวนางเอกที่มากับพระเอกนะตัวเพื่อนเขานะก็ได้ไปฝึกยิงธนูนะแบบ ยิงพอยิงโดนแล้วดีใจหันมาหาคนฝึกเนี่ยหน้าแม่งอย่างจี้เอ้ยเอ้ยกูยิงโดนไอ้สัตว์ <laughs> มึงเห็นวะเนี่ยมึงเห็นวะเนี่ย แบบไอ้คนนี้ก็อืม <laughs> ก็ฮาอยู่นะ ก็เขาก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่นั่นนะแล้วพระเอกก็ได้ไปฝึกวิชา ฝึกแค่ทีเดียวฝึกทีเดียวเลยฝึกกับป้ามันฝึกทีเดียวเลย แล้วผมมองผมเห็นแล้วเออมันฝึกแค่นี้พอละมันก็ชนะอ่าดูทรงแล้วนะ หนังพอไล่ท้ายเป็นเงี้ยตลอดเลยพระเอกต้องฝึกหน่อยฝึกนิดนึงอ่าฝึกนิดนึงแล้วชนะเลย ก็จนพ่อมาถึงไม่พูดพร่ำทำเทพอพ่อมาถึงใส่เขาเลยทุกคนบุกสู้ใส่เขาเลย จนพ่อแม่งเขาสู้ๆกันอยู่พ่อแม่งเดินแอบ แอบไปไหว้แม่ <laughs> เดินแอบไปไหว้แม่ก่อนทีหนึ่งแล้วลูกก็มาประชันกับลูกโอ้โหต่อสู้กันเนี่ยผมบอกเลยนะการต่อสู้อันเนี้ยสนุกมากเลยนะแต่ตัวลูกอ่ะ เหมือนจะสู้ได้ตอนท้ายแต่คือ มันมันสู้ไม่ได้ตรงที่ว่าพ่อมันมีวงแหวนไงคือพลังวงแหวนแม่ง โอ พี จัดอะโคตร โอ พี อะ แบบ โหถ้าตัวพ่อไม่ตายนะบอกเลยเจอกับไอรอนแมนกูไม่เหี้ย <laughs> ก็สู้กันจนกระทั่งตัวพ่อเนี่ยใช้พลังวงแหวนใส่ลูกกระเด็นเข้าไปในน้ำเลยนะ จมน้ำไปเลยหายหายไปพักใหญ่เหมือนกันหายไปพักใหญ่ ก็ตัวพ่อก็ไปถึงหน้าประตูอีแม่ก็เรียกพ่อจ๋าพ่อจ๋าปล่อยฉันเถอะฉันคิดถึงเธอมายังจ๋าอ้าวตัวพ่อบอกอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวหากุญแจก่อนนะจ๊ะ <laughs> นี่เลยวงแหวนสองข้างพลังตอนแรกต่อยไปข้างเดียวไม่รู้เรื่องต้องเอาไอ้ข้างอีกข้างหนึ่งมั้งเป็นวงมารวมข้างนี้เป็นแปดวงแหวนนะแล้วอัดพลังต่อยตั้มตั้มตั้มโอ้โห เหี้ยโคตรแรง <laughs> อย่าง โอ พี เลยครับ ต่อยผนังสะเทือนเลยสะเทือนจนมีตัวอะไรไม่รู้โผล่ออกมา แม่งก็บินออกมาคือแบบเหมือนเป็นเป็นปีศาจอะนะเขามองกันว่าเป็นเป็นตัววิญญาณไอ้ตัวตัวปีศาจที่ดูดกินวิญญาณมันจะดูดวิญญาณของคนและเอาไปให้ตัวแม่ถ้าตัวแม่ได้กินวิญญาณพลังก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่มีอาวุธอะไรสามารถสังหารได้นอกจากเป็นอาวุธที่มาจากมหาจอมเวทที่เขาทิ้งไว้ให้เอออันนี้ตามตำนานในบ้านแม่ที่เขาเล่าไว้นะ ก็ไอ้พวกพวกนี้พวกบ้านแม่ก็จะมีอาวุธเป็นพวกเกล็ดมังกรธนูมังกรมังไอ้กระบองกระบองมังกรที่พอโดนโดนตัวนิดเดียวแม่งก็สลายเลยแม่ง feel เหมือนดูเบดเออดูเบดที่แบบแวมไพร์โดนของเงินแล้วแผลกเออเหมือนสลายอะ feel feel ประมาณนั้นเลยที่ผมพอผมเห็นแล้วผมรู้สึกเลย เนี่ยปีศาจหรือแวมไพร์เนี่ยเฮียแม่งโดนนิดเดียวก็กระจุยโดนนิดเดียวก็กระจุยกลายเป็นผุยผงหมด ตอนแรกอะไรวะไอ้ฝั่งนี้ก็บอกเราต้องร่วมมือกันนะคุยกับไอ้ไอ้แขนไอ้แขนที่มีเหล็กนะมีมีดแล้วต้องร่วมมือกันนะไม่ฉันจะไม่ร่วมมือกับเธอพวกหันมาเห็นไอ้หน้าขาวเลย ที่แบบเหมือนจะมีบทบาทในหน้าขาวกลายเป็นไม่มีตายห่าด้วยโดนดูดกินวิญญาณไอ้ตัวมีดาบที่แขนบอกเราต้องร่วมมือกันแล้วเหรอ ก็ต้องเป็นเช่นนั้นแล้วเหรอไม่งั้นกูตายนะ สุดท้ายก็ร่วมมือกันแบ่งอาวุธกันใช้แม่งดึงดาบตัวเองออกแล้วก็ใส่ดาบเป็นดาบแดงเลยนะเป็นดาบเกล็ดมังกรของหมู่บ้านนั้น เตรียมร่วมต่อสู้ แล้วตัดมาที่พระเอกพระเอกแม่งจมอยู่ในน้ำ มังกรโผล่มา มาเวลโชว์มังกรครับผมอันนี้ผมบอกเลยนะ ซี จี มังกรเนี่ย ก็ทำได้ดีนะทำได้ดีแต่ ซี จี น้ำเนี่ย ไม่ก็ คือคือมั้งประมาณนั้นคือมั้ง ใช้คำผมใช้ขอใช้คำว่าคือมั้งนะคือมั้งก็ดีก็โอเคนะคือมั้งแต่ตัวมังกรตัวปีศาจนะ ซี จี โอเค อ๋อพอมังกรมานี่เหมือนแบบพระเอกแม่งอยู่บนหัวมังกรบินออกมาไล่งับงับไอ้ตัวเล็กๆหมดเลย แล้วก็โดดไปสู้กับพ่อ สู้กันไปสู้กันมานู่น อีตัวแม่ใหญ่ทลายกำแพงออกมาเมียมาแล้วเอ้าพ่อแม่งมองสัตว์ไม่ใช่เมียกูกูโดนหลอก <laughs> กับเมียมึงตายแล้วเฮียแม่ง แบบเอาปมครอบครัวมามาฆ่ากันเองนะจริงหนังหนังเรื่องนี้นะผมบอกเลยนะเอาปมครอบครัวมาฆ่ากันเองคือแบบ คือไม่คุยกันให้เข้าใจไปเลยวะเออว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้จะได้เข้าใจกันตั้งแต่ต้นเรื่องคือเอาปมครอบครัวมาฆ่ากันเองไอตัวพ่อก็มีปมเหมือนเกลียดลูกมึงดูแม่ตายอ่ะมึงไม่ไปช่วยแม่เฮียกูยังเด็กหรือกูมีพลังมั้งกูสู้มันไหวเหรอ ไอพ่อก็ไม่คิด ไอตัวลูกก็งอนพ่อแม่งก็สอนให้กูเป็นนักฆ่าเหมือนแบบไม่คุยกันนะนะคือ มันเลยกลายเป็นปมครอบครัวเข้ามาสุดท้ายพ่อแม่งโดนตัวใหญ่ที่ออกมาจากกำแพงตัวประตูนรกอะไรเนี่ยออกมาโดนแดก ไอตัวพ่อรู้แล้วไม่รอดแล้วกูโดนดูดวิญญาณแล้วส่งวงแหวนให้ลูกพอลูกใส่วงแหวนกลายเป็นสีเหลืองตอนพ่อใส่วงแหวนเป็นสีฟ้านี่อย่างผมว่าสีฟ้าเท่นะความรู้สึกผมผมว่าเท่นะสีฟ้าเท่ส่งให้ลูกกลายเป็นสีเหลืองแต่ถ้าเป็นสีแดงผมชอบมากกว่านี้ โอ้กลายเป็นสีเหลืองเลย ก็ร่วมต่อสู้ ส่วนไอตัวมังกรนี่ก็น้องสาวก็โดดขี่มังกรมารับพระเอก มันร่วมต่อสู้กับไอตัวแม่ โอ้โห แบบตัวใหญ่จัดอะโคตรใหญ่ เอาไม่อยู่ ทั้งทั้งพระเอกกับน้องสาวนี่คือแบบเอาเอาเอาไม่ลงอะใช้คำว่าเอาเอาไม่ลงแล้วอะ คือแบบแล้วไม่กำลังจะแดกวิญญาณมังกรโอ้โหถ้าแดกไปคือ โอ พี ขึ้นมาเดิมอีตัวนั้นอะแบบยังเถื่อน แล้วก็มา อันเนี้ยไฮไลท์ผมไฮไลท์ผมเลย ไอตัวเพื่อนพระเอก เชี่ยแม่งง้างธนู ง้างธนู ยิงโดนด้วยนะโพยิงโดนด้วยนะบอกอ๋อเป็นไปได้ยิงโดนด้วยนะโอ้ในใจนี่แม่บอกว่ายิงไปเลยลูกไอ้ลูกไม่รักดี <laughs> บอกบอกแม่งที่ไปเล่าตอนท้ายบอกไอ้ลูกไม่รักดียิงไปเลยลูกรออะไรยิงไปสิแล้วยิงโดนด้วยนะพวกงงโอ้ยิงโดนด้วยนะอย่างจี้โอ้โห เขาต่อสู้กันนี่ไปแทบตายไอ้มันมีช็อตหนึ่งไอ้แมนแมนดารินตัวปลอมใช่แม่งนอนอยู่และไอ้ตัวไอ้ตัวนำทางกระปุกกระปุกน่ารักที่มีปีกกันนะเดินมา เขย่าเขย่าเขย่านึกว่าตายแล้วตื่นตื่นเขย่าเชียพวกหันบอกกูยังไม่ตายกูแกล้งตายอยู่นอนเร็ว <laughs> ไอ้อีเหี้ยแล้วก็นอนหลับกันต่อคนอื่นก็สู้กันต่อแม่งแบบคือแบบใส่มุกฮามาตลอดเลยอะมาเวลอะคือแบบไม่ทิ้งไม่ทิ้งกันเลยเรื่องเรื่องขับนะไม่ทิ้งกันเลยนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ตัวใหญ่มันก็แพ้อยู่ดีอะเพราะว่าพระเอกแม่งเอาวงแหวนนะยัดเข้าไปในตัวแล้วก็ดึงออกโอ้โหเละ ใช้คำว่าเละ เละเลยส่วนไอ้ประตูประตูที่มันเปิดอยู่เนี่ยไอ้พระเอกอะมันใช้วงแหวนต่อยเข้าประตูหินมันเลยหล่นมาทับประตูหมดเลยก็คือก็จบ happy ending พระเอกกับนางเอกนั่งคุยอยู่ในร้านน่าจะเป็นร้านคาเฟ่อะไรสักอย่างนะ แล้วก็มีญาติเขาสองคนนั่งเม้ามอยคุยกันเล่าว่าไปช่วยกอบกู้โลกกันมาไอ้นี่ก็งงอะไรวะเนี่ย แต่แม่งเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าอยู่ดีๆว่องว่องแม่งเปิดวงแหวนวับวับวับเปิดวงแหวนมามารับบอก เออช้างฉี ช้างฉีแม่งงงเว้ยว่องมาช้างฉีก็เลยพูดว่าอะไรรู้ว่า มาครับ <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ในห้องเรียนเหรอเจ๊บอกมาครับ บอกเออเดี๋ยวตามเลยเธอด้วยนะ ก็ไปก็แบบเดินจับแขนกันไปแล้วก็คงเป็นคู่รักกันเรียบร้อยไม่ใช่เพื่อนแล้วล่ะ ระหว่างซิงสุดทางเพื่อนของตัวเอง <laughs> เดินกันเข้าไปจูงมือกันเข้าไปเลย ก็ พอเข้าไปเนี่ยก็จะไปเจอ กัปตัน มาเวลยืนอยู่คือเป็นภาพโฮโลแกรมก็คือเหมือนคุยกันเหมือนใน Infinity War เนาะ อ่าประมาณนั้นพวก Endgame พวกอะไรที่มันจะมีฉากที่คุยกันหลายๆคน มีกัปตันมาเวลแล้วก็ด็อกเตอร์บูธแบนเนอร์อ่ายืนคุยกัน คุยกันยังไม่ทันรู้เรื่องเลยว่าไอ้วงแหวนเนี่ยมันมาจากไหนไอ้พระเอกก็ให้คำตอบได้แค่ว่าพ่อผมมีมาพันปีแล้วนะรู้แค่นี้ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกัน ไอ้ด็อกไอ้กัปตันมาเวลก็บอกเออฉันติดธุระไว้คุยแล้วไปแล้วแบบเหมือนรีบมีอะไรก็ โทรถามกู๊ดเอาไอ้ไอ้ด็อกเตอร์บูธแบนเนอร์บอกโชคดีนะ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่โรงละครสัตว์หรืออะไรสักอย่างแล้วก็ไปเลย หมาหว่องก็บอกเออกลับบ้านไปนอนอะไรให้เรียบร้อย หลังจากนั้นชีวิตพวกเธอจะไม่เหมือนเดิมแล้ว เออหว่องพูดงี้ชังฉีเออ งั้นก็ทำอะไรดีอะจัดให้แล้วพวกไปร้องเพลงเฉย <laughs> แบบจี้เลยนะจี้ไปร้องเพลงเฉย แต่คือมันให้เห็นตอนที่ว่าไอ้วงแหวนเนี่ยพอมันขยายเข้าไปดูหน่อยมันเหมือนเป็นตัวเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างแบบส่งกระพริบกระพริบกระพริบเพราะหว่องเขาบอกว่าเขาจับพลังงานได้ตอนที่พระเอกสวมใส่ เหมือนจะส่งสัญญาณไปหาใครสักคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นตัวละครตัวใหม่ที่จะโผล่มา ในภาคใหม่ของ มาเวล นะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ คือทิ้งปมไว้แค่นั้นคือน่าน่าติดตามเลยใช้คำว่าน่าติดตามต่อ แน่นอน ก็ต่อไปก็เป็น end credit นะครับผม end credit ก็คือหนังจบแล้วผมก็นั่งรอ end credit ก็โผล่มา พอโผล่มาเนี่ย end credit เนี่ย คือเรียบง่ายมากน้องสาวแม่งยึดบัลลังก์สำนักงานพ่อหมดเลยเป็นแมงดารินคนใหม่แบบนั่งในบัลลังก์ข้างหลังที่เป็นวงกลมๆรอบๆนะเป็นบัลลังก์เลยแล้วก็คือเมื่อก่อนพ่อเขาสร้างสำนักไว้ให้ผู้ชายฝึกไม่ให้ผู้หญิงฝึกแต่นี่นี่มาแล้วนางนาง น้องสาวมาเองก็ให้ผู้หญิงได้มีสิทธิ์ฝึกเท่าเทียมกับผู้ชายเออเป็นไงผมมองในใจแว็บแรกนะแม่งสร้างเป็นสำนักฝึก Black Widow ได้เลยเนี่ย <laughs> ไม่ต้องใช้ฝั่งชงฝั่งชิปด้วยนะ ใช้แบบคือฝึกเป็นสำนักงาน Windows สองได้เลย <laughs> ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ก็ จบลงเท่านี้นะผมสปอยเบาๆนะครับไม่หนักมากไม่หนักมากก็ ลองไปรับชมกันได้นะครับผม สนุกนะครับผมว่าเป็นหนังที่สนุกใน มาเวล อีกหนึ่งเรื่องเลยนะ ก็คะแนนที่ผมจะให้ไปในวันนี้นะครับผม ผมให้ไปเลยครับ แปดเต็มสิบครับผมแปดเต็มสิบนะครับให้คะแนนไปเลยแปดเต็มสิบอ้าว อีกสองคะแนนทำไมไม่ได้อะก็ผมยังขอติเรื่องปมครอบครัวนะ มันเอาเรื่องปมครอบครัวมาเล่นง่ายง่ายหน่อย ก็ฉากการตายก็ ก็ง่ายอยู่ แบบฉากการตายของพ่อนะคือแบบเพิ่งจะมาแบบทำผิดมาตั้งนานแล้วมาสำนึกผิดตอนท้าย ทำความดีส่งแหวนให้ลูกแบบตัวเองผิดไปแล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นปมปมครอบครัวกับ ซี จี ตอนท้ายเรื่องนะผมยังมองดูว่ามันมันวุบวับวุบวับวุบวับอะไรไปหน่อยหนึ่งก็เลยตรงนี้ผมก็เลยติดไปหน่อยหนึ่งนะครับผมก็เป็นแปดเต็มสิบนะครับผมฉาก จาก Enjoy Movie J นะครับผมให้ไปเลยครับแปดเต็มสิบครับผม ก็สปอยเรื่องไหนต่อดีเหรอ เออคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะผมว่าอยากให้สปอยหนังเรื่องไหนต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ